ละหมาดก็ดีการถือศีลอดก็ดีบางทีอาจจะมองภาพไม่ออกยกตัวอย่าง อย่างการถือศีลอด พวกเราคิดว่าการถือศีลอดการอดอาหารเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรในดุนยาบ้าง ที่เห็นภาพชัดๆ มีอะไรบ้างในโลกดุนยาที่ได้จากผลประโยชน์จากการถือศีลอดในโลกดุนยา เห็นจะๆเลยในโลกดุนยาเนี่ยการถือศีลอดให้อะไร ลดความอ้วน <laughs> ใช่ไหม สุขภาพดี อันเนี้ย คือผลประโยชน์ที่ได้จากการถือศีลอด ในโลกดุนยาเพราะฉะนั้นใครที่ถือศีลอดเพราะหวังประโยชน์ในโลกดุนยาเขาจะได้ไหม เขาก็ได้อะ แต่เขาได้อะไรในวันอาคิเราะห์บ้าง ไม่ได้อะไรเลยเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะได้ผลประโยชน์ในวันอาคิเราะห์ทั้งที่การถือศีลอดเนี่ย ถ้าเราเนียดอยากจะได้ผลบุญในวันอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮฺอักบัร ยิ่งใหญ่มาก อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาพ้นจากนรก70ฤดูกาลซะบอีนะคารีฟันใครที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่1วันด้วยความอิคลาสเนี่ยห่างไกลจากนรกถึง70ปี มันมากกว่าการที่เราได้ลดความอ้วนเพราะเราถือศีลอดหนึ่งวันนะเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ถูกว่าเราถือศีลอดเพราะอะไร ส่วนสุขภาพดีอะไรก็ตามมันมาอยู่แล้ว เข้าใจไหมวิธีการตั้งใจเนี่ยยับตะกูนะฟัฎลัมมินัลลอฮ์ วะริฎวานะ ทุกอิบาดะห์ของเราตั้งเป้าไปตรงนั้น เราต้องการการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้ที่มันได้ในดุนยาเนี่ยเป็นเพียงแค่ เขาเรียกว่าทุนสมทบ อัลลอฮ์ตะอาลามันไม่ใช่กำไรนะ ดุนยานี่ยังไม่ใช่กำไรกำไรเนี่ยอยู่ในอาคิเราะห์เท่านั้น ที่เราได้ในดุนยาเนี่ยเป็นเพียงแค่ต้นทุนที่อัลลอฮ์ตะอาลาสมทบให้เราทำอิบาดะห์ต่อพระองค์มากขึ้นเข้าไปอีก อันนี้เราต้องเข้าใจเราอย่าหวังที่จะได้กำไรในโลกดุนยา กำไรของเราหวังจากอัลลอฮ์ตะอาลาในวันอาคิเราะห์เท่านั้นแล้วที่ได้ในดุนยาล่ะฮะไม่ใช่ไม่เป็นไรเป็นทุนให้เราไปต่อให้เราต่อยอดอามัลอิบาดะห์ของเราได้สะสมกำไรในวันอาคิเราะห์ต่อไปเรื่อยๆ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 ไม่สิ้นสุด จำเอาไว้ให้ดีนะครับ รอกอให้เยอะสุญูดให้เยอะหวังในผลตอบแทนจากอัลเลาะห์ตะอาลาในวันอาคิเราะห์เท่านั้น ถ้าได้ในดุนยาอัลฮัมดุลิลลาห์แต่บางทีมันก็ยังมีแอบคิดอยู่นะอันเนี้ยต้องกลับไปพยายามยังไงให้เรามุ่งไปอาคิเราะห์ก่อน ดุนยา พยายามปลดอย่าให้มันมีนะครับเพราะว่าการที่เราให้มีดุนยาอยู่ด้วยเนี่ยมันจะทำให้ผลบุญของเราในวันอาคิเราะห์เนี่ย อาจจะบกพร่องไป อาจจะบกพร่องไปนี่เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยใช้ รุกะอันสุจญดะยับตะกูนฟัฎลัมมินัลลอฮิวะริฎวานะ